ตอนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ วันนี้มาทำเกี่ยวกับรายการทีวีตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ฤดูใบไม้ผลิปีแรกนะครับ มาเปิดทีวีก่อนละกัน ช่องที่จะทำวันนี้นะครับเป็นช่องปุ่มทิศทางทางซ้ายนะครับกับ The Shogi Hour นะครับ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเกมเดินหมากหมากสไตล์จีนสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามากดปุ่มไปทางซ้ายก่อนละกัน The Shogi Hour วันนี้เราจะดำเนินการด้วยเกมที่เล่นระหว่างผู้เล่นระดับ หนึ่งร้อย แดน ผู้เล่นคนแรก ผู้เล่นระดับ หนึ่งร้อยเอ็ด แดน ผู้เล่นคนที่ที่สองนะครับ แล้วก็เป็นการเดินนะครับ เมื่อกี้นี้ก็อะไรเนี่ยเขาเดินกันหมากผู้เล่นแรกนี่ไปที่ หกห้า ไป เจ็ดห้า อันนี้ก็คือการเดินหมากเดี๋ยวผมขึ้นซับให้นะครับ แล้วก็เขาก็กล่าวด้วยว่าเกี่ยวกับผู้เล่นที่สองเนี่ยก็จะมีการเดินก่อนหน้านั้นก็คือเขาจะเดินเดินเบี้ยตัวเดิมนะครับ ก็มันมีมีศัพท์คำเดิม แล้วก็จะมีผู้เล่นแรกก็จะขยับเบี้ยไปไปในตำแหน่ง หกห้า อะไรแบบนี้ เจ็ดห้า แล้วก็เลขเลข เก้าห้า ไหมล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นซับให้นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเขาก็บอกว่าวันนี้นะครับก็จะจบนะครับ เราจะจบเพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันใหม่ในเกมหน้าแล้วกันนะครับรายละเอียดนะครับเนื้อหาก็อาจจะสั้นๆหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนของเชิงข้อมูลนะครับที่ทำลงช่องเพิ่มเติมแล้วกันครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับ คลิปต่างๆลงช่องให้ทุกท่านได้ติดตามแบบนี้ ในส่วนของเกม Harvest Moon Back to Nature แล้วกันครับ โอเคสุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้ สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ